มาตามสถานการณ์ของตัวตึงลอนดอนหน่อยสำหรับริชาร์ลิซอนนะครับ ล่าสุดครับริชาร์ลิซอนยอมรับว่าอาการบาดเจ็บรังควานเขามานานกว่าแปดเดือนอีกไม่นานก็ต้องผ่าแล้วนะครับช่วงหลังนี้ตีนบอดมากๆเลย ริชาร์ลิซอนครับยอมรับว่าอีกไม่นานจะต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาอาการเจ็บกระดูกเชิงกรานหลังพบกับปัญหานี้รบกวนมานานกว่าแปดเดือน แข้งทีมชาติบราซิลคนนี้ออกสตาร์ทให้กับสเปอร์ไปเจ็ดจากสิบเกมแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้แต่เขาเป็นสำรองไม่ได้ลงสนามในเกมที่แพ้ต่อเชลซีเมื่อคืนวันจันทร์นะครับ ริชาร์ลิซอนพบกับอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาและยอมรับว่าจะต้องเข้ารับการผ่าตัดในเร็วๆนี้นะ มาฟังสิ่งที่ริชาร์ลิซอนได้พูดกับ อี เอส พี เอ็น บราซิลเนี่ยเขาบอกว่า อ๋อ ผมต้องยอมรับ ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผมเลยสุขภาพของผมก็ไม่ดีด้วยเหมือนกัน ผมได้คุยกับแพทย์แล้วและเร็วๆนี้ผมจะต้องไปผ่าตัดกระดูกเชิงกราน อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดไว้ก่อนนะครับสเปอร์เองก็เจอปัญหาก็คือมิกกี้ฟันเดอร์เฟนแล้วก็เจมส์เมดิสันบาดเจ็บในเกมที่แพ้กับเชลซีนอกนั้นคริสเตียนโรเมโรกับอูโดกีเนี่ยก็ชดใช้ทดแบนในเกมถัดไปนะครับ แอนช์ปอเตโกกูกุนซือของสเปอร์เนี่ยยังขาดนักเตะอย่างอีวานเปรซิตโซโลมอนไรอันเซซิยงแล้วก็เบนส์เดวิสนะครับที่ต่างบาดเจ็บเหมือนกันหมด ยังก็ตามริชาร์ลิสันยอมรับว่าถึงเวลาแล้วที่ตัวเขาจะต้องหาทางรักษาปัญหาเจ็บที่ตัวเองพบให้หายขาดไปเลยครับ ริชาร์ลิสันก็บอกต่อบอกว่า ผมเจ็บปวดมาแล้วแปดเดือนสู้เพื่อทีมชาติและสโมสรของผมและผมไม่ได้ดูแลตัวเองเอาผมว่าถึงเวลาแล้วที่ผมต้องพักผ่อนต้องพักเบรกแล้วล่ะรอดูในอีกหลายวันถัดจากนี้ไป ในไม่ช้าผมจะต้องทำในสิ่งที่ดีที่สุดต่อตัวผมเองอันนี้คือสิ่งที่ตัวตึงลอนดอนริชาร์ลิสันได้ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเขาเจอปัญหาการบาดเจ็บรังควานมานานกว่าแปดเดือนนะครับก็คือ กระดูกเชิงกรานนะครับเจ็บที่กระดูกเชิงกรานอะไรประมาณนั้นแล้วตอนนี้ครับ ฟอร์มก็ยังไม่ได้แบบผุดพองอะไรขนาดนั้นเลยสำหรับตัวตึงลอนดอนนะครับไม่รู้ว่าจะปรับตัวกับสเปอร์ได้ตอนไหนนะครับย้ายมาเป็นเป็นเกือบปีแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่ซัมเมอร์ปีที่แล้วครับทุกคนแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของริชาร์ลิสันก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม